เมืองเปิ้นเบาน่ะมันบ่ผิดดอกฮอดสามสี่ปากน่ะมันแมนอีหลี
มันเป็นอีหยังเหอไทยเฮือนหลังนี่แหม่
บอกลังสั่งสอนเฮ็ดโตใหม่
กูโง่มาเฮือนมือใดมีตายตั้งแต่จม มันเป็นแม่มันหยังมันอึดเบียกอึดงานหลายฉบ่ถ้ามาหากินซอยกันบ่เป็นบ่ฮะ
อันแม่
ไม่หยัง
ข่อยสิเว้าหยังสู่ฟัง
ไผเป็นหยัง
ก่อนเจ้าสิมาวังหนึ่งหันนี่
ผู้ใดตาย
บ่แม่นฟังผมเว้าก่อน ก่อนเจ้าสิมาวังหนึ่งหันนี่ พ่อกับย่าพากันเว้าพื้นเจ้า
เว้าพื้นกู
คูณบ่ลูกมึงอ่ะ
แม่นเหรอแม่
โอ้ยบอกลูกทรยศ
อีหลีนี่ตีบักหลง
อีหลีแม่จีบปากจีบข้อเว้าพุ่นเด้เดี๋ยวนี้
ปาดโธ่ คักเนาะสูเนาะ
เท่า อันจะมาแตะเสอันเย็น
จัดการเลยแม่
ผู้ขี่กูนี่
นี่
นั่น
บอกกับผัวบอกมวนๆได้ไหมเนาะ
นี่จังแม่นท่าแท้ลูกกับแม่พ่อปานกัน กามมาพันบ่สูว่าแม่นหมูเป็นเฮียน เหลียวบังตนโตเปียนกูสะอิดสะเอียนซุ่มโลกเลี่ยนขี่ทูดเทา
โอ้
เบิ้งบอนไดกะเนาเหม็นกุยปานว่าแห้งความโสโครกกันเลื่อนหมาตัวมึงหนน่ะ เบ้าเพื่อนกูทั้งแม่ทั้งลูกบ่เบิ่งเจ้าของ
มันมาก็ใส่ช็อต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 เอง โอ้ย
แม่มึงตายบ่
ตายยังไง ยืนแท้ๆอยู่เนี่ย มึงก็สร้างก้าวเว้ามาหาว่าแนวกู
เป็นหยัง
เปียกใส่หมาใส่หมูมึงว่ากูนอนหลับดี
เออ
มึงเป็นคนบ่ดี มึงไปหาเป็นหนี้ให้นายทุนมาจีไร อีแม่ให้โซ่ใหญ่
โซ่นี่แหละกูมักโซ่
อีแม่ให้โซ่ใหญ่ อีจังให้แม่เลี้ยงบ้าน
ปาด
ให้เขาลานให้เขาลานให้เขาลวนลานลวนลานลวนลานอยู่สู้แก
ห่วย
อีตายว่าอีเอ้ย
ปักง่อย มึงกล้า
ยังกูสิบ่กะ นี่กูว่าเด้อภาษาเมียกูอดมาหลวแล้ว
มึงคือกาวาน
แม่ เจ้าว่าข่อยเก่งบ่
เออบ่ว่ามันจะเกลือมันก็ยามกูว่ามันเลาะแหล่งแข่งแหล่งแข่งอยู่นี่กูว่ามันขึ้นบ่เศร้าดิกูว่า
แม่นอีเถ่า ขั้นขึ้นมากกูต้องหามองแก่มันผิดแม่มึงหยังฮะอีเถ่าฮะ
งาได้งาได้เนี่ย
กูมันคนมีพลังอยากสุวรรณบ่มีเวนกูสิบอกให้เด้อบักง่อยของจำเป็นแนวนี้มึงนอนป่วยเป็นปีๆมึงเคยอันนี้บักแต้ให้กูบ่
มึงบอกแบบนี้มึงขายหน้ากูต้นหน้าพี่หน้าน้องได้เนี่ย
แม่
มึงว่ากูบ่มีคุณภาพปานนั้นเจ้ อันนั้นตั้งแต่จังได๋ แต่กูไปหาหมอแต่ละมือกูก็สิตายอยู่ก็ยังบอกกูป่วย
บ่ตายลง เห็นแต่นางจอคอมื่นตาอยู่เมาเมาปานหมาเถ่าเฝ้าแต่หู้ตัวมึงหนน่ะมึงเฮ็ดอีหยังให้กูบ่ได้มึงมาหวงหาสิแตกบ่ สั่งเว้ย
โอ้ยมันคือว่าครับ
มึงกะว่าแน่แหม่บ่หวงของเมียสิหวงของไผมึงกะว่าจังสี่แน่แม่ลูก
เอาจังสั้นเตะ
มันเถียงกะสู่เมียมันบ่ได้เด้
วางเลยก่อนแม่
บ่หวงของเมียสิหวงของไผ
คันมึงโอ้คันกู คันบ่ให้กูหวงคันบ่ให้กูหวงของเมียมึงสิกูหวงของผู้ใด
<laughs> บักง่อยกูสิบอกให้หูเด้อของกูนี่ในบักแต่กูนี่กูสิให้ไผเลี้ยมันกับเรื่องของกู
มึงมักปานนั้นบ่อันเลียเลียเนี่ยเหรอ
มากกันแล้ว
คันมึงมักเลียปานนั้นมึงคือบ่เอาเกลือไปโพกไว้ให้กล้วยหน่อยเลียเบิดมือโลด
บักง่อย มึงกล้าว่ากูติฮะ
มาวาง
มึงกล้าว่ากูติบักง่อย
มาวางได้กูเคยเลี้ยงควายอยู่อ่ะ
มึงบ่เคยเว้าให้กูแนวนี้มึงก็เว้ามึงบ่เคยเห็นมึงก็เห็นมึงกล้าว่ากับกูสิบักง่อย
แก กูสิสวนเลยนี่กูสิสวนเลย
ฮะกูกันโดนกันนะตัว
เอายี่นี่มาเอายี่นี่มา
ไอ้บัก
เอ๊ะ ว่ากูจะบ่สวนหรอก มึงอย่ามาห้ามกูมึงมักอะไรบ่แนวแง่ๆทั้งๆ
มึงกล้าเอายังมาทางด่ากูมึงเอายังมาทางด่ากูวะกัน ฮะ
เอาละพ่อพอแล้วพ่อ
มึงเอายังมาทางด่ากู มาทางด่ากู มาทางด่ากู
หยุดหยุดหยุดเย็นเลยเศร้าลูกเศร้า สูบเลียตนลูกตี
มึงเลยเป็นบ้าไปแล้ว
ตาเหลี่ยมมองมองแมงแมงอยู่นี่
มึงอะไร มึงเอายังมาทางด่ากูล่ะเนี่ยกูอยากให้มึงทางมึงก็มาทางให้กู
โอ้ยพ่อฟังแม่เบาเย็นก็ได้บักง่อยก็ได้ เนี่ย ลูกสามคนเนี่ย สู้ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีเฮ็ดสิ่งที่ดีคนนี้ให้ลูกเห็นคนว่าต้องเริ่มที่ครอบครัวเฮาเป็นหนี้เป็นสิน หาเงินใส่หนี้ใส่สินปรึกษาหารือกัน
พวกขี่กูหนีเท่า
เอาเย็นกะย่าเบาโพดเบาโพดไรลูก
ไปบอกกับแม่
แม่เด้เนี่ย
เออ มึงมาเป็นแม่กูมึงเป็นยากูอีเท่ากูบ่หาใส่นี่มันผิดไปฮะสูมีปัญญาก็หาใส่เอาติ
ก็บ่ผิดละมึงเป็นผู้ไปยืมมึงก็ต้องหาใส่ต้องรับผิดชอบแม่ว่าสิ่งที่แล้วมาไกลผ่านไปเริ่มต้นไม่ก็ได้เด้ลูก
ฮุกขี่กูนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยง่อยเอ้ยเมียมึงแหม่
เออกูนี่ล่ะอีบานเย็นกูสิบอกให้ กูซื้อบานเย็นแล้วนี่น่ะ กูเอาที่ให้ที่หน้ามึงไปจำนองจำนำมึงก็ให้ลูกสาวมึงไปใส่หนีแล้วนั่นเด้ ไปคัดดอกอยู่หันคัดจนมันเข่าหุ่นให้มันตายฆ่าหันเลย
มึงเป็นอย่างก็ยังสามกรรมทำแม่งกับครอบครัวกูถึงป่านนี้ มึงบ่เหลือตนอีนวลบ่
กูมาแล้วตนให้ทั้งนั้น มื้อนี้กูสิบอกข่าวดีให้เด้อ
ข่าวดี
ข่าวดีสูสำหรับสูสองคนเลย มื้อนี้กูไปติดหนี้มาแล้วไม่หมัด 200,000 บาทสูมีปัญญาหาใส่บ่คันสูบ่มีปัญญาหาใส่นี่เอามันไปขายขายมันเลยขายมันเลย
เย็น เป็นบ้าบ่เจ้าเย็นจะเห็นลูก
มึงเป็นแม่ภาษาใด
เย็น
พี่เฒ่า
มึงขายของมึงแล้วมาลอย
พอละพอละแม่เจ้าเอ้ย
มึงกล้าตีกูดิ
เอาละเอาละ เอาละ
ไปกู
เอาละเจ้าเป็นบ้าบ่
ไป
พอแล้วเย็น
กูจะฆ่ามันไป
ใจเย็นเท่า
หมามันยังจะหักลูก
มันตีกูกูจะฆ่ามัน
เจ้าอยู่
มันเป็นคนน่ะมันก็ยังอายหมาสิ
เอ้ยเอาละเท่าเอาละ โอ้ยเจ้ากูเสียวเมียคือเอาแม่หรอกมัน
มันน่ะ
เอาละแม่ไป
แม่ภาษาใดเสียกลัวลูก
อีเฒ่าแต่แม่กูเลี้ยงมากกับมันตีมาขากูตัว กูจะหนีจากตัว
อะไรเย็น ไอ้บ้านไอ้เมืองเพิ่นไป
อย่างครอบครัวก็เป็นจังซี่ลูก
โอ้ยแม่ เอ้ย คันแม่นี่ไก่เท้า ไผเสียวมือเศร้า ย่ำลูกเต้าหนาวสะเมน
มึงละ มึงเห็นหยังกูก็บ่เครียดดอกมึงเอาแนวมาทางด่ากูนี่เต้กูเครียดแห้งเว้ย
ครอบครัวเฮาจำเป็น ต้องมีพ่อแม่พร้อมเฮียงหน้าพำตา
มึงให้หาพ่อหาแม่มึงบอกเว้ย
คันแม่นแม่นี่ไป พวกพ่อลุงแม่ป้าเพิ่นสิสาหัวควัน เรื่องทั้งปวงทั้งมวลแม่บ่ควรให้คนหู แม่เป็นคนไปกู้ยืมเงินมาไผสิหาใส่เพิ่น
แต่แม่นไผสิใส่ได้เดียว
สร้างนี่แล้วนี่ไปสัน ไผสิเป็นผู้ใส่
มึงเป็นหยังบักหลงฮะ
สร้างทำได้
มึงเป็นหยังฮะมึงเป็นพ่อกูบอกฮะมึงเป็นพ่อ
แม่ แม่
บ้าบ่เจ้าน่ะ
กูสิมึงจะมาสั่งมาสอนกูมึงเป็นพ่อกูบอกมึงเป็นพ่อกู
แม่
เอาละเย็นเย็น
บอกเป็นพ่อกูบอกฮะ
เย็น
มึงเป็นพ่อกูสิมึงจะมาสั่งมาสอนกู
พอแล้ว เจ้าเป็นบ้าบ่เย็น
ปล่อยกูมาต้องมาจับกู มาต้องมาแตะต้องตัวกูกูขี้เดียดมึงกูสั่งมึง
เย็น
แม่มึงมันบ่เป็นคนมันเป็น
เจ้าลื่นหรือเปล่าเอาคือเคยหักกันอยู่
กูไม่ได้หักมึงแล้ว
เพราะต้องคอยตกสภาพแบบนี้เงินค้ำเบิดเจ้าเป็นพ่อปดีบ่เย็น
อ้าวกูเป็นคนจังเซ่ละ ตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไป กูสิบ่มาเหยียบเพื่อนหลังนี้อีก
เย็น
กูสิบ่มาหาสูอีกตายก่อนกันอยู่นี่หมูหมา
เย็น หัวขอโทษ
แม่
โอ้